ดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการนพเก้าสะพานบุญนะคะ
ครับ
ค่ะวันนี้น้องจิ๊บนะคะก็อยู่ที่สำนักสงฆ์พุทธธรรมนะคะบ้านโคกสว่างตำบลบ้านเหล่าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ครับก็กำลังก่อสร้างนะครับพระพุทธเมตตานะครับถ้าใครมีจิตกุศลต่างๆนะครับก็ร่วมบริจาคได้นะครับในบริเวณนี้นะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
ติดตามรายการนะครับนพเก้าสะพานบุญนะครับเวลา 14 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกานะครับทางช่อง 215 นะครับ PSI นะครับหรือจานดำนะครับพูดกันง่ายๆนะครับผมทุกเสาร์อาทิตย์เลยนะครับเวลานะครับพบกับ คุณสกลเดชนะครับแล้วก็พร้อมด้วยกับน้องกิฟต์นะครับแล้วผมกับ
ค่ะ
เด่นชาติรักญาตินะครับหรือสายันฟันเย็นนะครับผม
เชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะที่ได้รับชมรายการนี้แล้วนะคะค่ะก็เชิญชวนนะคะมาร่วมสร้างพระนะคะให้เสร็จได้นะคะค่ะถ้ามาไม่ได้นะคะก็ติดต่อพระอาจารย์ได้นะคะที่เบอร์โทร
ครับ
ที่ขึ้นไว้อยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็
หรือเบอร์ธนาคารนะครับผมที่ขึ้นหน้าจอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ร่วมทำบุญสมทบปัจจัยนะคะเพื่อสร้างพระพุทธเมตตาได้ค่ะ
เจริญพร มายังพุทธศาสนิกชน ทั่วประเทศไทย อาตมาพระประธานกตเวทโก พรรษา 21 ที่นี่สำนักสงฆ์พุทธธรรมบ้านโคกสว่างตำบลบ้านเหล่าอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีได้มาสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 จนถึงปัจจุบันได้มีกุฏิขึ้นมา3หลังห้องน้ำ8ห้อง 10 ห้องทางวัดได้สร้าง พระใหญ่ทีนี้จุดประสงค์ที่ได้มาเชิญเรียนเชิญเจริญพรทางบอกบุญมาทางโยมก็คือซึ่งเป็นพระประธานเอาไว้กราบสักการะบูชาภายในวัดและ เป็นสิริมงคลของบ้านโคก อีกหลายๆอย่างหลายๆประการที่ว่าก็ทางวัดก็ยังขาดจตุปัจจัยแล้วก็โดยเฉพาะค่าพิมพ์ที่ว่าภายในเดือนนี้ตั้งแต่ได้ถ่ายทอดออกไปก็จะได้หาค่าเหล็ก500กว่าเส้นขึ้นมาสานองค์แล้วก็ค่าปูนทีนี้ทางวัดยังขาดจตุปัจจัยที่จะสร้างองค์ขึ้นมาเป็นองค์พระพุทธเมตตามหาเศรษฐีขนาดหน้าตัก10 เมตรความสูง15 เมตรก็คิดว่าเกิดมาชาติหนึ่งได้สร้างพระไว้สักองค์หนึ่งก็คงจะไม่เสียชาติเกิดแล้วตัวอาตมาเองก็ได้เข้ามาในบวรพุทธศาสนาก็ไม่รู้จะก็คือปฏิบัติมาก็อยากจะเอาวัตถุถาวรไว้ทางโลกทางศาสนาเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้กราบไหว้สักการะบูชาก็เลยได้มาบอกกับทางรายการเพื่อเป็นสะพานบุญก็ขอ เรียนเชิญสาธุชนประชาชนทั่วไปที่ฝักใฝ่ในการทำบุญแล้วก็ยังดูไม่มีรู้จะสร้างอะไรก็เชิญทางนี้เพราะเป็นวัดที่ยังกันดารยังอยู่ขาดเรื่อง จตุปัจจัยในการสร้างอีกหลายอย่าง ขอเชิญประชาชนพุทธศาสนิกชนร่วมกันมา ยุคนี้ก็ยุคโควิดอีกอย่างหนึ่งก็บอกบุญก็ยากก็อยากบอกกับผู้ที่มีปัจจัยเหลือล้นแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็มาช่วยสร้างองค์พระสักองค์หนึ่งองค์พูดไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่แต่ทีนี้ว่า ถ้าโยมได้มาสัมผัสดูก็จะเข้าใจเองว่าถ้าเราได้สร้างพระองค์ใหญ่สักองค์ในชีวิตน่าจะเป็นบุญที่ดีนะโยมนะอาตมาก็ขออ้างอิงถึงพระศรีรัตนตรัยทั้ง3ประการอันได้แก่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงได้ปกปักรักษาผู้ที่มีบารมีศีลบารมีทานที่ได้ทานมาแล้วขอให้ผลทานนั้นๆจงย้อนกลับไปหาโยมไม่ว่าโยมจะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการรวยบุญรวยบารมีเป็นเศรษฐีมีทรัพย์ภายนอกมีอริยทรัพย์ภายในกันทั่วหน้าเด้อสาธุ
รายการนพเก้าสะพานบุญเสาร์อาทิตย์นะเวลาดีๆมีสาระให้แก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้มีสาระประโยชน์มากมายที่จะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับไม่ว่าทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนพ่อค้าแม่ค้าประชาชนหรือว่าเจ้าของบริษัทต่างๆผมสกลเดชนะครับขอกราบเรียนท่าน ผู้ชมทุกท่านนะครับร่วมบุญร่วมแรงร่วมใจได้กุศลสูงนะครับติดต่อเบอร์พระคุณเจ้า บนหน้าจอนี้แล้วก็หมายเลขบัญชีพระคุณเจ้าเป็นเจ้าภาพสร้างพระองค์ใหญ่นะครับหน้าตักกว้างตั้ง10 เมตรนะครับเอาละครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้กล่าวเล่าสิบไปแล้วว่าภายในวัดมีอะไรกันบ้างนะครับแล้วทีนี้เราก็จะมาสืบถามผู้ใหญ่ว่าภายในวัดแห่งนี้ผู้ใหญ่กล่าวเล่าสิบว่าภายในวัดนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เอาภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะดิฉันกะนางสายลมที่ต่อผู้ใหญ่บ้านบ้านโคกสว่างเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะค่ะทางทีมงานก็มาเป็นสะพานบุญเนาะค่ะให้พ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยเฮาได้รับรู้รับทราบเนาะค่ะว่า สำนักสงฆ์พุทธธรรมป่าซ่า บ้านโคกสว่างเนาะค่ะตำบลบ้านเล่าอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรเดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังสร้างพระพุทธรูปเนาะค่ะอันนี้ก็เว้ากันง่ายๆพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนาะค่ะหน้าตัก10 เมตรสูง15 เมตรเนาะค่ะเพิ่นก็เลยอยากบอกบุญพ่อแม่พี่น้องเฮาชาวไทยชาวพุทธของเฮาทุกท่านเนาะค่ะที่มีแรงศรัทธาเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นกำลังทรัพย์กำลังกายเนาะค่ะบ่น้อยบ่หลายก็เป็นสะพานบุญได้เนาะค่ะก็ขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องเฮาร่วมทำบุญนำกันเนาะค่ะก็สามารถติดต่อทางพระอาจารย์เพิ่นได้เนาะค่ะเพิ่นก็ สิมีบัญชีหรือหมายเลขโทรศัพท์เพิ่นเนาะค่ะให้ติดต่อทางเพิ่นเลยเนาะค่ะคือ ดิฉันก็แนะนำผู้ดูแลหมู่บ้านเนาะค่ะก็ได้มาซอยเพิ่นเป็นบางส่วนก็ขอบอกบุญพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกคนให้มาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพนำกันในครั้งนี้เนาะค่ะ บุญครั้งนี้เนาะค่ะก็เป็นบุญอันใหญ่หลวงเนาะค่ะถ้าเฮา บุญบ่หลายเฮาก็บ่ได้สร้างเนาะค่ะพระพุทธรูปใหญ่อันนี้ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเฮา ผู้ มีจิตศรัทธาเนาะค่ะ ประสงค์อยากร่วมทำบุญเนาะค่ะเป็นเจ้าภาพนำกันก็ขอเรียนเชิญได้เนาะค่ะกับวัดทางวัดเฮานี่เนาะค่ะฉันกับในนามตัวแทนของหมู่บ้านเนาะค่ะก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องพ่อตู่แม่ตาเฮาเนาะค่ะมาร่วมเฮ็ดบุญนำกันเนาะค่ะ
นะครับเอาละครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์วันนี้นพเก้าสะพานบุญก็กราบลาท่านผู้ชมไปก่อนอาทิตย์หน้าพบกับผมใหม่สกลเดชนะครับวันนี้กราบสวัสดีท่านผู้ชมและลานักการพระคุณเจ้าและคณะกรรมการด้วยนะครับสวัสดีครับ